สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในการ PunPla.G กับผมครับ PunPla.G กับผม ไม่เห็นหน้ากันตั้งแต่คิดถึงกันไหมครับผมโอ้ไม่ได้เปิดหน้านานมากแล้วนะครับผมเป็นไงผมยุ่งไหมฮะค่อนข้างจะยุ่งไหม ไม่มีเฮียอะไรมายุ่งหรอกกูเพิ่งตัด skinhead มานะฮะมันร้อนฮะมึงทำร้อนฮะและคลิปในวันนี้ครับวันนี้เราจะมาดูโฆษณาเก่าๆของกันดั้มกันครับผมมีคลิปในวันนี้นะฮะเพราะว่า กันดั้มที่สั่งมานะครับยังไม่ประกอบสักอันเลยรู้สึกว่าโอ้น่าจะนานนะกว่าจะเสร็จเลยเอาคลิปมาคั่นก่อนนะครับไม่อยากให้ลงคลิปช้าเกินไปนะครับเดี๋ยวนี้นะรู้สึกว่าโอ้ยอดวิวตกมากเลยนะครับผมโอเคแล้ววันนี้เราจะมาดูโฆษณาเก่าๆของกันดั้มกันนะครับไอ้โฆษณาเก่าๆของกันดั้มเนี่ยก็คือโฆษณาของเล่นนะครับพวกกันพลาต่างๆตั้งแต่ที่ผมหาได้นะที่ผมหาค้นใน YouTube ได้นะเป็นโฆษณาเก่าๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งดูกันนะครับว่าเฮ้ย มันมีอะไรน่าสนใจตั้งแต่สมัยก่อนบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีคลิปปิดท้ายในวันนี้ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยหลายคนอาจจะดูแล้วผมก็เพิ่งมาได้ดูเมื่อประมาณ ดูช้าประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะฮะแกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แม่งพีคมากนะฮะมันไม่เก่านะอันใหม่เลยรู้สึกว่าพีคมากเลยทีเดียวโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยก่อนครับ อันแรกนะครับ มากันพระ โอ้เปิดมานะฮะเป็นสาวน้อยนะฮะกระซิบข้างลุงผมว่าเขาต้องกระซิบเกี่ยวกับเรื่องกันพาแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในร้านกันดั้มมันคงไม่กระซิบเรื่องลุงคะหนูไม่มีค่าเทอมเลยช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะคงไม่ใช่เรื่องนั้นนะฮะโอเคมาดูต่อ โอ้ว่าไงนะเดี๋ยวช่วยชิปหาย <laughs> ตายแล้ว ถ้าสมมติว่า มีเด็กคนหนึ่งอะเดินมาแล้วถือแผง runner 3-4 อันอะเดินมาแล้วบอกว่าลุงคะช่วยประกอบให้หน่อยค่ะคิดในใจอย่างแรกเลยคือหนูต้องทำหายสักชิ้นหนึ่งเนี่ยแหละลุงเชื่อเลยว่าหนูทำหายแน่ๆโอเคดูต่อ นี่ด้วยความมั่นใจฮะลุงก็บอกได้เลยหนูเดี๋ยวลุงประกอบให้มาช่วยกันประกอบเอ้ยนี่ไม่ใช้ครีมครับใช้มือกดปาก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 ปึ๊บอ๋อสไตล์นะฮะใช่สไตล์ไหมจำชื่อไม่ได้งานเก่านะครับผมนี่มันมีภาษาญี่ปุ่นอยู่อันนี้อ่านออก Destiny Gundam ขอโทษนะฮะเมื่อกี้พูดสไตล์พูดผิด อ๋องานค่อนข้างจะเก่านะครับผมโอ้สุดยอดเลยประกอบด้วยมือก็เก่งเหมือนกันอย่างอีดอก ขอบคุณค่ะลุงก็กลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบาย เอาแม่งเอ้ยตังก็ไม่จ่ายช่วยกู อันนี้สอนให้รู้ว่านะครับผม มือไวเป็นสิ่งสำคัญนะฮะคือช่วยลุงช่วยประกอบเสร็จปุ๊บไม่ต้องมีการขอบคุณไม่ต้องมีอะไรนะฮะก็คือหยิบแล้ววิ่งเลยครับไม่รู้จ่ายตังค์หรือเปล่านะฮะมาเรามาดูอันต่อไปดีกว่าใครหลายคนน่าจะเคยดูนะครับผมแล้วผมก็ ดูบ่อยมากนะครับอันนี้ เขารู้สึกว่ามันเป็นโฆษณาที่ดีครับอันนี้เลย เปิดมานะฮะเราจะเห็นครอบครัวนี่ฮะที่สนใจกับกันดั้มมากๆแล้วกันดั้มเยอะชิบหายนะฮะแล้วผมมั่นใจว่าเด็กพวกนี้นะครับ เขาต้องสนุกกับการเล่นกันดั้มเพราะกันดั้มมันสวยใช่ไหมก็อาจจะเอามือไปป๊าบตบสักทีหนึ่งนะฮะไม่ขนาดนั้นนะฮะอย่าด่าผมเลย หยิบมาแล้วหยิบอะไรมาเลือกเก่งนะลูกก็เฮ้ยเลือกตัวแพงซะด้วยอีเด็กเหี้ย ตัดมาที่คู่รักนะฮะ อ๋อผู้ชายเอา RS นะครับผู้หญิงนี่น้องผู้หญิงเอาหมีฮะตอนนี้เด็กประกอบแล้ว นี่บ้านโคตรโฆษณาเลยเป็นบ้านที่แบบ บ้านมึงไม่รกเลยบ้านมึงสะอาดมากอะ น่ารักจังเลยอ่ะพ่อแม่ช่วยกันเอ้ยพ่อลูกช่วยกันต่อกันดั้ม ตัดเส้นด้วย ตอนเด็กเคยเล่นอย่างนี้ตอนเด็กผมก็ เล่นอย่างนี้นะเล่นแบบวูบวูบอย่างเงี้ยแต่กูเล่นแรงกว่านี้ ผมว่าตอนถ่ายอ่ะแม่งต้องมีหลุดต้องมีแขนขาหลุดบ้างแหละแล้วผู้กำกับคงสั่งอ่ะหนูอย่าเหวี่ยงแรงเดี๋ยวหลุดค่อยๆลูกค่อยๆเห็นไหมน้องฝรั่งอ่ะวู วู วูโอ้ในใจเด็กฝรั่งคงแบบ แม่งเอ้ยดาบปุ๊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 บ กันดั้มใช้วิชาโซโล ถามดาบจะถามบ้าสปาสปาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พังคามือมาต่อ นะฮะตอนนี้ทำสีนะครับ สวยมากเฮฟวี่ ที่ไทยมีไหม ใครรู้คอมเมนต์ทีเดียวที่ไทยมีแบบนี้ไหมอยากลองไปดูอ่ะเนี่ยมันมีที่ให้พ่น airbrush แบบพ่นสีอย่างนี้ไหมอยากไปมากเลยอ่ะมันจะตัดมาคู่รักแล้ว ขำอะไรวะ มึงบูลลี่เขาเนี่ยต่อสวยจังเลยอุ้ยตัวสามดาบสวยมากเลยอ่ะ RX สวยโอ้สวยมากเลย Fun to build Gundam Fun to build กันพลา ชอบมากโฆษณานี้เป็นโฆษณาที่ ผมรู้สึกดีมากรู้สึกโฆษณานี้นะดูกี่ครั้งแม่งไม่เคยเก่าเลย โฆษณานี้ตั้งแต่ปี 2014 นี่ปีเท่าไหร่แล้ว ปีนี้ 2015 ป่ะอันนี้ ผมรู้สึกว่า เป็นอะไรที่ตลกดี
これが私専用の
เปิดมาเป็นยาอะไรแมคโดนั
爆戦カン
ลด์
ガーリックとベーコンの衝撃、赤いガーリック照り焼き、辛さは最大
โอ้โหโคตรน่ากิน นี่คือเบอร์เกอร์ที่แสนอร่อยของชา
それが私の主義だ。
ดาวหางสีแดงดูเนื้อดูผักดูชีสนั่นสิ
スパイシーチーズとハラペーニョ、シャア専用キャラ納豆。
โอ้
この感覚
อร่อยชิบหายโอ้นี่มันเบอร์เกอร์ที่สุดยอด
なんだ。いや、トリトリプルチーズがニュータイプ、
สีแดงแรงพุ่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 งชีสเยิ้มมากินได้นะครับกับชาอัสบาเบิล
白いトリチ。これでこそ私のマックだ。シャア専用マクドナルドへようこそ。
ขับกันดั้มไม่ลุง ขายเบอร์เกอร์ดีกว่า เอาฮาเอาฮานี่เอาฮาอันต่อมาโอ้ย งานเก่ามาก แต่เจ๋งมากเลยอะรู้สึกชอบแบบ character อย่างนี้โอ้เปิดมาเป็น RX78
宇宙の彼方に繰り広げられるロマンの輝き、
เดินกระท่อนกระแท่งอยู่นะ
機動戦士ガンダム。今プラモデルで。
โอ้ บอกเลยถ้าตอนเด็ก ได้แบบนี้นะ แบบได้ครบอย่างนี้เลยอะ เป็นอะไรที่แบบ พัง <laughs> พังแน่กูทำพังแน่ อู้สุดยอด
ジオン脅威のメカニズム。
แม่งคือความฝันวัยเด็กชัดๆเลยอะ
続々と開発される
แม่งคือสุดยอดของความฝันวัยเด็กอะเด็กคนไหนเห็นแล้วแม่งไม่อยากได้นี่คือแบบ
モビルスーツ。バンダイのプラモデル、
โอ
機動戦士ガンダム。
้ย ทำไม RX มันตัวใหญ่จังวะเอ้างง ทำไมอะเมื่อกี้คือแบบ กองทัพซาคุแม่งอย่างโหดเลยทำไมไปขึ้น RX แบบเด่นๆตัวเดียววะทำไมไม่เน้นชาเน้นอะไรหน่อยวะ โอ้เป็นกองทัพซาคุเหมือนกันฮะ
ガンダムの思わぬ抵抗により
อุ้ยฐานสวยมากเลยอ่ะ
劣勢を強いられたジオン軍は
อุ้ยทำไดโอรามาสมัยก่อนทำไดโอรามาสวยจังวะ
新型モビルスーツの開発を急いだ。ゴック、
โอ้ย
グフ、ズコック、
ทำไดโอรามาดีอ่ะโอ้โหสมัยก่อน
そして開発ナンバーMS09 局地専用ジオン。
ต้องบอกเลยนะว่า Special Effect หรือว่าการตัดต่อสมัยก่อนมันก็ไม่ได้หวือหวาเลยใช่ไหมเขาก็ต้องเน้นไดโอรามาเหมือนพวกอุลตร้าแมนพวกไรเดอร์อะไรพวกเนี้ยโห1980ทำไดโอรามาได้ขนาดนี้คือแม่งยิ่งทำให้เด็กแม่งอยากได้ของเล่นนะ ดูต่อ
ジェットストリームアタックトリプルドン。
ดอมครับดอม ดาวหางสีดำใช่ป่าวจำชื่อไม่ได้
窮地に立たされた
อ่ะโผล่มาอีกแล้วไอ้เหี้ย RX
ガンダムの運命は。パーフェクトコレクションバンダイのプラモデル
สวยมาก โอเคโอ้ยเปิดมาเป็น RX นอนตื่นขึ้น
RX78
กับดาวเคราะห์อะไรนะโอ้ยตัวนี้มัน
ガンダム。恐怖のビッグザム。
บิ๊กแซม สุดยอดแม่งคือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่สำหรับผมนะแบบวายร้ายตัวใหญ่ๆแม่งคือบิ๊กแซมนั่นแหละ อยากได้เหมือนกันนะแต่แม่ง กระเป๋ากูฉีกแล้ว <laughs> โอเคต่อโอ้อุ้
赤い彗星シャアザク。
ยดูดีมากดูดีมาก อันนี้ก็1980จริงเหรอซาคุแดง แล้วทำเป็นแบบโครงข้างในอุ้ย สวยแจ่มแจ่มมากแจ่มจริง โอ้ โอ้ โหมีการ เท่เท่อันนี้กันดั้มอะไรอ่ะอันนี้กันดั้มอะไรวะอ๋อวีกันดั้ม อุ้ยเท่เท่เท่ โอ้ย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 ฉากยิงปืนเมื่อกี้โคตรเท่อะเท่มากอ่ะ ปึ้ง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 เท่จังเลยอ่ะโอ้เอ็กกันดั้มแหละ โอ้เดวลามาสวยจังเลยอ่ะ โอ้เปิดมาถีบฮะเปิดมาถีบ
エアマスター
โอ้ยสวยอ่ะ
ガンダム X。
เชด แม่งเอ้ยแล้วเด็กจะไม่เสียตังค์ได้ยังไงวะ
荒れ果てた地球の大地、今一人の少年と
ผู้ใหญ่ยังอยากได้โอ
ガンダムをめぐる冒険の幕が上がる。
้ โอ้ย
機動新世紀ガンダム X。
สวยสัตว์
引き金は君が引け。
สวยมาก โคตรอยากได้อยากเก็บครบทีมเลยอะวิงนะฮะ
秘密結社オズの野望を砕け。地球人間ガンダムガンダムを指導。
โอ้ โหไดโอรามาอย่างสวย ลูกเล่นเยอะจังวะเฮ้ยทำไมวิงตัวนี้งานเก่าลูกเล่นเยอะจังเลยอ่ะ โอ้โห มีการทำ stop motion นะฮะ โอ้คนเต็มเลย โอ้ยพ่อแม่ตัวใหญ่จังเลยอ่ะโอ้ โอ้ย
今熱くよみがえる。プラモデルウィングガンダムゼロ。
แต่สุดท้ายแล้วของจริงก็คือถ้าไม่ทำสีเอง ก็จะเป็นพลาสติกธรรมดานะฮะแต่ก็ดูดีอยู่ดี อันนี้เป็น G กันดั้ม โอ้โอ้โอ้ โอ้ โคตรหล่อโอ้โห วิทยายุทธยา โอ้โห อันนี้งบน้อยปะคืองบน้อยปะมึงมาต่อยต่อยเตะเตะไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยแล้วก็จบแต่มันสวยอยู่นะสำหรับผมตัวนี้คือราชาคนแม่งเท่มาก โอ้เปิดมาเป็นยาน ยานลัมเบอร์เลอร์เลยเฮีย RX78 ออกมาแล้ว ใช่ RX78 ป่ะวะไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ RX78 ขอโทษด้วย รุ่นอะไรวะมันมืดๆภาพไม่ชัดมองไม่ค่อยเห็นเลย โอ้แต่สวยมากเลยอ่ะ โอ้ย ขอดูเมื่อกี้ใหม่ดิโอ้ย ถ้ากูเป็นเด็กแล้วเห็นขนาดเนี้ย กูดิ้นกับพื้นแล้วบอกพ่อบอกแม่ซื้อเลยสุดอะโอเคเดี๋ยวทีนี้นะฮะอันนี้จะเป็น ของต่างประเทศนะส่วนใหญ่เมื่อกี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะฮะอู้ เจ๋งอยู่นะฮะไม่ใช่ของเล่นบินได้เหมือนในญี่ปุ่นนะแต่ว่าเป็น CG นะครับผม โอ้เท่อยู่เท่มาก เดี๋ยวละมาก็พอได้นะก็พอได้ โอ้ส่วนใหญ่เป็นทุ่งสวรรค์หน้าเนาะ อุ้ยสวยสวยนะ น่าจะเป็นงานสำเร็จนะฮะผมเดาน่าจะเป็นงานสำเร็จไม่น่าจะใช่งานประกอบ กันดั้มวิง Cartoon Network หรออันนี้ไม่รู้หรอสมัยก่อน Cartoon Network มีกันดั้ม มีวิงกันดั้มฉายด้วยหรอ โอ้ไม่รู้มีไดโอรามาแล้วอุ้ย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  มีการลง damage ฮะอันต่อมามีการลง damage นี่แขนขาขาด เอ็ดยิงไรลูกพ่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยสวย สวยโอ้ยมีการบอกชิ้นส่วนด้วย โอ้ดูดีจังเลยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนไหวไหมมาช่วยแล้วไอ้ ช่วยง่ายจังอุ้ยอุ้ย คืออะไรอ่ะก็คืออุ้ยเจ๋งอ่ะอันนี้ไม่ใช่งานประกอบแน่ๆอันนี้น่าจะเป็นอุ้ยอันนี้เจ๋งก็คือให้ตัวหุ่นมาเลยแต่เป็นสภาพที่บาดเจ็บเป็นสภาพที่ยับเยินอุ้ยอยากรู้ว่าตัวเท่าไหร่อ่ะมันยังหาได้ป่าวะ โอเค นี่ก็เท่าที่ผม research ได้นะประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้มาถึงอันสุดท้ายแล้วที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะอันสุดท้ายแล้วนะครับเป็นอันล่าสุดเลยไม่ใช่อันเก่านะครับผม กันพล่า โอ้โห ติดคอ โอ้โหสวย โล่สวยมาก โอ้ สุดๆครับผม โอ้โหแล้วเพื่อนแม่งอย่างเยอะ สิ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นเมื่อกี้นะฮะก็คือกันดั้มตัวใหม่ โพสต์เมื่อวันที่ 14 นะครับวันนี้วันที่จะสิ้นเดือนแล้วกูดูช้ามากนะฮะขอโทษด้วย สวยมากและผม pre-order ไปแล้วครับก็จะได้เดือนหน้ามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม โอเคสรุปเลยนะครับผมเมื่อกี้นะเราได้ดูโฆษณากันดั้มเก่าๆกันนะครับผมและผมก็ลองมาคิดเปรียบเทียบกับอันใหม่ๆนะสิ่งที่มันแตกต่างกันเยอะมากเลยก็คือเรื่องของการ present ฮะ ผมรู้สึกว่าของสมัยก่อนอะผมรู้สึกว่ามันมีเนื้อเรื่อง มันมี story มากกว่าของปัจจุบัน เพราะปัจจุบันส่วนใหญ่อะมันมาปุ๊บมันจะเป็นมาแบบเป็นตัวแบบเมื่อกี้เลยก็คือแบบโชว์หุ่นเท่ๆอลังการอยู่ในโรงเก็บหุ่นมีควันมีแสงโชว์ศักยภาพปืนนั่นนั่นนี่โอ้โหเอฟเฟกต์ตะการตาสวยมาก แต่ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนเขาจะเป็น story เขาจะวางหุ่นใน diorama ในป่าในตึกมีการต่อสู้กันแล้วมีการโชว์หุ่นมีการโชว์กองทัพมันมี story มันมีเรื่องราว ต่างจากของปัจจุบันมาก ซึ่ง ถามว่า อันไหนดีผมตอบไม่ได้ว่าอันไหนดีต้องให้เพื่อนๆเลือกเอาเองแต่ส่วนตัวของผมมันดีคนละแบบ ถ้าสมมุติว่า มันเอาสองอย่างมารวมกันได้เอาเก่ากับใหม่มารวมกันได้ แบบ เชื่อไหม โฆษณาจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่านี้มากอะ ไม่ใช่ว่าโฆษณาปัจจุบันไม่ตื่นเต้นนะผมรู้สึกยังตื่นเต้นนะแต่แบบถ้ามันมี story มันมีการแบบ เรื่องราวของสมัยก่อนนะแต่ว่าใช้เทคนิคสมัยนี้อ่ะเชี่ยมันจะแบบ โอ้โห เด็กแม่ง ผมว่าใครหลายคนคงอยากได้ของเล่นอยากได้กันดั้มมากขึ้นอ่ะอยากจะแบบมีฉากสวยๆตั้งเท่ๆ อวดหุ่น โอ้โหสุดอีกสิ่งหนึ่งนะที่รู้สึกว่า ได้จากโฆษณากันดั้มเก่าๆเลยก็คือกันดั้มไม่ใช่เพียงแค่แบบของเล่นทั่วไปอ่ะ มันคือจินตนาการ ของทุกๆวัย มันคือการเสริมเติมแต่งจินตนาการและมันคือผลงานอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะมันคือผลงานศิลปะ จริงๆ ดูอย่างไอโฆษณาที่ให้หุ่นมาแต่ว่ามันเป็นซากหุ่น แต่ว่ามีแบบ prop เต็มเลยนะ มีมือเปลี่ยน มีดาบ มีแขน มีนั่น มีนี่ แต่หุ่นแม่งแบบสภาพโทรมมาก เฮ้ย สวย ไม่ต้องทำ weathering ไม่ต้องไปทำ damage ไม่ต้องไปทำนู่นทำนี่ คือให้มาแบบนั้นเลย สวย เท่ ไปเล่น ไปจัดฉาก แม่งคือการเติม จินตนาการ แม่งคืองานศิลปะครับ โอเค สุดท้ายนี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับ ผม PunPla.G นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอคลิปหน้าเป็นกันดั้มแน่นอนนะครับผม และ สุดท้ายนี้นะฮะ ติดตามกูเถอะและแชร์ด้วย คลิปกูวิวน้อย